Inside Star Citizen สัปดาห์นี้มีชื่อว่า Avatar Repertoire คือการปรับเปลี่ยนระบบสร้างตัวละครของเราที่เรียกได้ว่าแทบจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เราได้เคยเห็นระบบสร้างตัวละครใหม่ที่เจ๋งมากๆไปแล้วนะครับในงาน CitizenCon เมื่อปีที่แล้ว และใน patch สามจุดสองสาม ที่จะถึงนี้ระบบสร้างตัวละครที่ว่าก็จะอยู่ใน patch นี้ด้วยเช่นกันครับ เราสามารถแบ่งเครื่องมือสร้างตัวละครที่จะมาใน patch สามจุดสองสาม ได้เป็นทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งคือระบบ ดี เอ็น เอ เป็นการใช้ระบบผสมผสาน ดี เอ็น เอ แบบดั้งเดิมที่มีใน patch ก่อน และเพิ่มเติมด้วยการใส่จุดขยับตามใบหน้า ดังนั้นเราจะสามารถจัดรูปทรงของหน้าตัวละครได้ตามที่เราต้องการ ในภาพรวมแล้วนะครับ ในส่วนของ ดี เอ็น เอ เราจะสามารถทำการปรับแต่งสีผิว ลักษณะของผิวหนัง ร่องรอยต่างๆบนใบหน้า เช่น กระ ฝ้า ไฝได้นะครับ ส่วนที่สองคือเส้นผม ทีมงานได้เพิ่มทรงผมใหม่เข้ามามากมาย และเมื่อเราเลือกทรงผมที่ต้องการได้แล้ว เราจะเห็นการขยับของเส้นผมด้วย และอีกสิ่งที่สำคัญในส่วนนี้คือหนวดเคราที่มีมากมายให้เราได้เลือกใส่ตามที่เราต้องการ หากเราไม่ชอบสีพื้นฐานของผม หรือหนวดเครานะครับ เราก็สามารถเข้าไปย้อมสีผมและสีหนวดเคราได้ด้วย เราสามารถเลือกย้อมสีได้ตั้งแต่แบบพื้นๆ ไปจนถึงแบบไล่เฉดสีได้ตามที่เราต้องการ เช่น คนผมสีหนึ่ง ปลายผมอีกสีหนึ่ง เราก็สามารถทำได้ครับ ทีมงานได้บอกว่าทรงผมและหนวดเคราจะมีเพิ่มเข้ามาอีกในอนาคต จะเป็นการนำทรงผมต่างๆเข้ามาจากอีกหลายวัฒนธรรมในโลก ซึ่งเราจะสามารถพบเจอได้ในแพทต่อๆไป ส่วนที่สามคือส่วนเมคอัพ เป็นอุปกรณ์สำหรับแต่งหน้าครับ เราสามารถเลือกแต่งเฉพาะส่วนได้ ได้แก่ ดวงตา โหนกแก้ม และริมฝีปาก เราสามารถทำการตกแต่งสีสันได้อย่างอิสระ แล้วแต่ตามที่เราต้องการ และส่วนที่สี่คือส่วนแสดงหน้าตาครับ นอกจากส่วนแสดงหน้าตาแล้วก็มีปุ่ม Random เพราะว่าคงจะมีหลายคนนะครับที่เบื่อกับหน้าตาแบบเดิมๆที่เราสร้างเหมือนกันเกือบจะทุกๆเกม ดังนั้นปุ่ม Random หน้าตาใหม่ๆอาจจะช่วยเราได้ และยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่ล่าสุดที่ทีมงานใส่เข้ามา นั่นก็คือการเซฟหน้าตาตัวละครของเราครับ ซึ่งจะไม่ใช่แค่การเซฟข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์แล้ว แต่เรายังสามารถเซฟและ Export ไฟล์หน้าตาตัวละครของเราลงมาใน พี ซี ของเราได้ด้วย และยังสามารถส่งไฟล์นั้นให้กับเพื่อนๆของเราได้ และแน่นอนครับว่าพวกเขาสามารถเปิดไฟล์หน้าตัวละครของเราได้จากในตัวเกมนะครับ ดังนั้นต่อไปนี้เราไม่ต้องกังวลแล้วว่าถ้ามีการไวป์หน้าตาตัวละครของเราจะถูกลบออกไป ต่อไปเราก็สามารถโหลดไฟล์ตัวละครของเราที่เก็บไว้ในเครื่อง แล้วก็ Import เข้ามาได้เลยทันที สุดท้ายนี้ทีมงานได้บอกว่า ระบบสร้างตัวละครนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบ เพราะยังต้องเพิ่มระบบการเจาะร่างกาย เจาะหู การใส่รอยสัก และรูปแบบของตาตัวละครให้มากกว่านี้ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ